แน่นอนนะครับผมว่าในโลกของฟุตบอลนะฮะแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยก็จะมีนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นนักเตะระดับท็อประดับชั้นยอดประจำยุคนั้นๆนะครับแต่ทว่าในเกมฟีฟ่านั้นมันจะมีนักเตะชั้นยอดในแต่ละยุคแต่ละสมัยที่ไม่สามารถแจ้งเกิดได้ในเกม FIFA Online สี่ และก็แน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นนักเตะเหล่านั้นกันลองดูนะว่าจะมีใครกันบ้างนะครับที่เป็นนักเตะระดับโลกแต่ไม่สามารถแจ้งเกิดได้ในเกม FIFA Online สี่ นะฮะวันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่ผมใช้อยู่มาแนะนำนั่นก็คือแว่นออฟตัสซีโร่ใส่แล้วสบายตาทำให้ผมเล่นเกมได้นานขึ้น สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างอย่าลืมใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับผม ใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online สี่ ไอ ดี เอ็ม ล้วนรับดึงนักเตะขายยากบริการส่งกิฟต์ราคาถูกติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งขายถูกรับซื้อออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์เพจด้านล่างเลยครับมีบริการรับเติมเกม FIFA Mobile ราคาถูกด้วยนะครับเออแน่นอนนะยุคนี้นะถ้าเอายุคนี้ก่อนนะถึงจะเป็นปลายปลายยุคนั้นนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นยุคของอ่าคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็ลีโอเนลเมสซี่นะซึ่งแน่นอนว่าโรนัลโดเนี่ยเป็นตัว meta ที่คนใช้กันเยอะแยะมากมายนะครับด้วยส่วนสูงรูปร่างนะครับผมแล้วก็ในหลายๆปีเนี่ยก็ถนัดสองเท้ากันเลยทีเดียวเชียวนะฮะเป็นนักเตะที่แบบว่าโคตรโกงนะหนึ่งในนักเตะที่โกงที่สุดใครไม่ใช้นี่ถือว่าพลาดสำหรับโรนัลโดนะครับแต่ว่าลิโอเนลเมสซี่นั้นเรียกว่าในเกมนั้นไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าที่ควรนะครับกองหน้าโครเซ่อะโครเซ่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ความนิยมค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าในเกมนั้นเนี่ยประสิทธิภาพค่อนข้างต่ำนะฮะถามว่าเป็นกองหน้าระดับ top top ไหมก็แน่นอนฮะมัน top อยู่แล้วครับแต่ว่าด้วยชื่อชั้นต่างๆเนี่ยผมว่ายังไม่ได้แบบ top tier อะไรขนาดนั้นนะคือถ้าเกิดระดับ top ในความคิดผมนะพูดชื่อนี่คือแบบเออวะอะไรเงี้ยคือตบขาเลยอะอย่างโรนัลโดล้นทองคำอะไรเงี้ยคือแบบไอ้เหี้ยนี่แหละระดับ top หรือว่าซีดีซีดานเนี่ยเห็นปะโอ้โหระดับ top หรือว่าจะเป็นดิเอโก้มาราโดน่าแล้วก็เปเร่เนี่ยโอ้โหแน่นอนฮะยุคนั้นเนี่ยถึงจะเกิดไม่ทันนะแต่รู้ว่าสองคนนี้ต้องแบบว่าขั้นเทพแน่นอนนะฮะและแน่นอนว่าในเกม FIFA เลยสี่เปเล่กับมาราโดน่าเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่นิยมเลยทีเดียวเชียวนะฮะท่านผู้ชมคือคนใช้น้อยมากนะครับสองคนที่ผมก็จะมาเล่นในวันนี้แน่นอนสำหรับเปเล่นะเออแล้วก็ดิเอโก้มาราโดน่านะครับนี่ด้วยส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนรูปร่างผอมนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่คนใช้น้อยนะไม่เจอเลยดีกว่ามาราโดน่านี่ก็เหมือนกันนะอยู่ด้วยกันนะเนี่ย stat เท่ากัน เอฟ พี เท่ากันเลยดูดิหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับรูปร่างหนาเออและปอดในเกมโหดครับเนี่ยใช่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  เออโหตัวจริงไม่เอาเฮียอะไรเลยนะครับถ้าเกิดเป็นตัว top ส่วนใหญ่ในเกมเนี่ยเขาก็จะใช้กันนะอย่างยุคนี้กองหลังอะแน่นอนถ้าคิดถึงกองหลังสักคนในยุคนี้เนี่ยผมก็คิดถึงฟานไดค์ใช่ไหมซึ่งก็เป็นตัว meta นะครับแล้วก็ถ้าเป็นกองกลางผมว่ามันก็ต้องเดอะบอยใช่ไหมซึ่งก็เป็นตัว meta อยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดย้อนไปหน่อยเนี่ยยุคแมนยูรุ่งเรืองอะไรเงี้ยเดวิดแบ็คแฮมก็ยังเป็นตัวที่คนใช้เยอะนิยมเยอะนะฮะด้วยลูกยิงไกลลูกปั่นที่โหดนะครับเออกองหน้ายุคนี้ถ้าเกิดไม่พูดถึงโรนัลโดเมสซี่มันก็ต้องเลวานอะใช่ไหมซึ่งก็แบบ meta นะฮะมีใครอีกวะที่แบบว่าพูดชื่อมาแล้วแบบคนนี้แม่งโหดสัตว์อะไรเงี้ยแต่ในเกมแม่งไม่ใช้มีไหมยุคก่อนกุลิตไลกาดมัลดินี่อะไรเงี้ยมันใช้หมดอ่ะเฟอร์ดินานด์ก็ยังพอมีคนใช้อ่ะใช่ไหมเออมันก็ไม่ได้แบบหายไปเลยอ่ะอังเดปีโลเออว่ะอังเดปีโลก็คนใช้น้อยนะผมว่าอังเดปีโลนี่ก็แน่นอนนะพูดชื่อมาผมก็ยังอยู่ในระดับ top tier นะเออแต่ในความรู้สึกผมเนี่ยยังไม่เท่าแบบซีดานหรือว่าโดอ้วนหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ก็อยู่ในระดับสูงนะฮะแล้วก็คนไม่ค่อยใช้ไอคอนแล้วก็สองปีนี้ อี บี เอส และ บี ทู บี อันนี้มีบวกห้านะครับโอ้ยสามดาวนะปีนี้ปีนี้สี่ดาวนะฮะคือตังค์ผมไม่พอนะเมสซี่ยังไม่ได้ซื้อเนี่ย เออเมสซี่เราเล่นปีอะไรดีวะ ท่านผู้ชมปีโลผมเอาปีนี้แล้วกันนะอยากเล่นแบบห้าดาวไปเลยอะนะเมสซี่นี่ปีนี้ตัดไปแน่นอนต้องเล่นบวกห้านะเมสซี่ถึงจะมันนะปีนี้ สองหมื่น ปีนี้ หมื่นสองพัน มีขายนะครับปีนี้เท่าไหร่ สี่พัน มีสองปีเนี้ยที่มีนะโอ้โหนี่ใส่ปีกัปตันแบบว่าเยอะจัดพลังก็ไม่ห่างเท่าไหร่นะ คือไม่ห่างเลยห่างแค่นิสัยปะรูปร่างอะไรเหมือนกันหมดเลยนะแต่ใจก็ไปกัปตันนะเพราะว่าผมตั้งซื้อกัปตันไว้นะท่านผู้ชมเนวิลเนวิลอย่าเรียกเป็นระดับ top <laughs> แกรี่เนวิลไอ้สัสถ้าเกิดใครเกิดทันนะก็จะรู้ว่าแบบแกรี่เนวิลก็เป็นนักเตะแบบว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรอะอย่างอ่าโรนัลดินโญ่อะไรเงี้ยเออใช่นะล็อบเบนก็ถือว่ายังใช่อยู่นะเออพูดชื่อมาแล้วก็แบบโอ้มันจี๊ดอะมันจี๊ดอะ ผมเอานี่เลยแล้วกันนะ เออเนี่ยอันนี้ผมก็จะมาเล่นเนี่ยสองสามตัวแหละตัวอื่นก็ตามนั้นนะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับได้มาสี่ตัวนะฮะที่คิดออกแล้วเป็นระดับแบบว่าสุดยอดนะกาก้ากาก้าคนใช้อย่างเยอะเลยน้องโอ้ยไอ้เชี่ยแผนนี้แผนนี้เมื่อวานผมเจอนะไอ้ดีนะแผนเนี้ยเออ Conference Conference เหี้ยถ้าแพ้แล้วเวสต์แฮมชนะมานี่คือเรียบร้อย Conference นะตอนนี้ตีโอ้โหมึงดู เอฟ พี กูก่อนดิ แบ็คขวากูเหลือ เอฟ พี แค่นี้ จัดไปครับแต่ผมว่าเปเล่เนี่ยเก่งนะ เอาจริงโอ้ เชี่ยจ่ายอะไรวะนะ
ท้ายบอลฉลับออกไปนะครับ
โอ้ my god ไม่ชอบเออเฮ้ยมันแล้วนะโอ้โหล่วงเลย แต่เด้อ คือจังหวะมันต้องโฉบได้ดิ ลงที่เฮ้ยเชี่ยโอ้โหเกือบ เดดัน นี่ไปละ เปเล่อ่ะจ้อง มาดิเปิดไหมเฮ้ยเมสซี่แข่งจริงนะ โอ้โห โอ้ยวิ่งวิ่งไม่วิ่งไม่เก่งเกมเมสซี่เลยว่ะ เอาที่ผายฉลับ ที่ผายละ โอ้โหเชี่ยลูกูเปลี่ยนไหมครับ เอาเอา ไปยิง โอ้โหบัวติงแม่งเอาไม่ลงว่ะ สัตว์ เมสซี่
บอลกลับไปที่เลโอเนลเมสซี่
ไปละ มานะ มาละไปดิ มาเราหน้าไปแล้ว มาละ มาละปั่น โอ้โหไม่หายได้ไง ไอ้ปกติมาโลน่าไปแบบ ต้องปั่นดีดิแต่ไม่ได้เล่นนานแล้วฮะ มาโลน่าเนี่ย
ลูกากู
ยังไม่เห็นอันนี้เลยนะ นี่ไงปีโลมาแล้ว เลยบอกว่ายังไม่เห็นปีโลเลย อุ้ยล้ำหน้าเอ้ยไม่ล้ำ มาโลน่าสวย วันนี้ จังหวะนี้ นี่ไงล่ะเอ้าโอ้โหเปเล่อุตส่าห์ชมดี
มีโอกาสจะเป็นประตูแล้ว
ว่าแบบเก่ง โอ้ยิงโคตรจ่อเปเล่เอ้ย แบบนี้ใครจะใช้อะเปเล่ลูก
โอริอันเฟไลนี่
โอ้โห ยิงให้ไม่เข้าจะทำไงวะน่ะจอดเมื่อกี้
นี่ครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้าม
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ได้แต่
โอ้โหเนี่ย
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลย
ใครปะเนี่ย ดัสเซียน กูควรได้อะเมื่อกี้ลูกเมื่อกี้กูควรได้อะ ไอ้สัตว์ โอ้เปเล่เอ้ย มึงยิงยังไงให้ออกวะนะ
นี้ถือว่าทำได้เกือบดีแล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามคนเดียวเท่านั้นครับ น่าจะ
เฮ้ย ไม่ฟังไม่ฟัง พี่โลแทง โอ้ไม่มีคนวิ่งแหละ ไปละเนเบต
น่าจะผ่านไปได้นะครับ
พลิกโอ้โหยังจิ้มโดนอีกไอ้สัตว์
ไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขตโทษ
เมสซี่สวย
เลโอเนลเมสซี่
เมสซี่ลงมา ส่งมา โอ้ยขยับโกลหรือเปล่าโอเค โอ้โหนึกว่าโดนเซฟฮะ
นี่เป็น
ตอนแรกจะปั้นสามตัวบนเฮ้ยปั้นเยอะไม่ไหววะ ปั้นเยอะนี่จะแพ้เอานะครับต้องเล่นแบบปกติฮะ ท่านผู้ชม
คาวานี่
เมสซี่ต้องไปเล่นฝั่งฝั่งขวาป่ะวะให้แบบปั่นอะไรอย่างงี้
เฟลายนี่
น่าจะ work กว่านะ ลูกู โอ้โหปิโลสวย ผมว่านะโอ้ย เอาเมสซี่ไปเล่นฝั่งนู้นดีกว่าวะโอ้ยโดนนี่ อุ้ย โดนละ ล็อกมาอุ้ยยังยังไม่ได้อีกเหรอ
จังหวะนี้ยิงเลยครับ
โอ้ยิงเลย เมสซี่ไปเล่นฝั่งนู้นก่อนเนาะ เออโค้ชแทรกซึมแทรกซึมมันก็ไม่มีนะเล่นยากอยู่นะ เอาจริงไม่มีโค้ชเนี่ย เมสซี่สวย ไปแล้วอุ้ย งามจัด เปิดดีกว่า
เป็นจังหวะเปิดที่เหมาะสมจริงๆ
สี่ล้านโอ้ เฮีย แทงแล้ว นี่ไงโอ้
คาวานี่
โอเคหมดแรก
นะครับในเกมนี้เลยครับ
ปีโลยังไม่แบบโชว์ฟอร์มนะ ไม่แปลกนะที่คนไม่ค่อยใช้นะ ไปใช้ตัวอื่นจะมีประโยชน์เยอะกว่านะ คุณลิคุณลิดวิล่าอะไรเงี้ย เฮ้ยมาแล้วนะสวย เฮ้ย ยังไง กูเปิดดีกว่าเฮ้ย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 จุดโทษจุดโทษจุดโทษโอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงแข็งเหรอแข็งเหรอเฮ้ยแข็งแค่ไหนกันวะฮัลโหล เฮ้ยโชว์โชว์แข็งอะ แข็งก็แค่นั้นนะเออนี่ไงนี่ไงเจอบางไปดิบางเนี่ยโอ้ยเมสซี่ต้องยิงแล้วเมสซี่ยิงแล้ว แต่เขาวะ นี่ไง มีประโยชน์มีประโยชน์ความบางนะมีประโยชน์
แล้วเขาพร้อมที่จะรับหน้าที่ของหน้าสังหารจุดโทษอยู่แล้วครับ
<laughs> นครปฐมแค่เยี่ยวน้ำก็ท่วมเลยครับ
แล้วเขาก็ทำได้อย่างเฉียบขาด
เฮ้ยสวยครับ เมสซี่ไป เมสซี่ไปดิผมไม่มีแทรกซึมอะไม่ยอมวิ่ง ตอนนี้ไปเลย โชว์ฟอร์ม เฮ้ยโชว์ฟอร์มอีกดิ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหนี่ไง นี่ไงเปเล่ประสานงานบาร์เซโลน่า เนี่ย อือหือ เรียกว่าเป็นยุคนั้นนี่ต้องบอกว่าสองคนนี้นี่คือสุดยอดแห่งนักเตะเลยเดียวเชียวถึงจะเกิดไม่ทันก็ตามนะแต่ก็รู้นะครับว่าน่าจะใช่แหละ <laughs> เปเล่นี่หลังๆนี่กลายเป็นเจ้าพ่อแห่ง การทายสกอร์นะทายได้แม่นยำโคตรๆนะฮะ ไปแล้ว เมสซี่ ยกหลังฟอร์มตก ฟอร์มตกก็ต้องโชว์ฟอร์มหน่อย โชว์ฟอร์มหน่อย โชว์ฟอร์มหน่อย เอ้ยอีกได้อยู่
บอลกลับไปที่เลโอเนลเมสซี่
เฮ้ยปีโล เฮ้ยปีโลปีโล สอนบอลให้น้องๆโอ้โหยังได้อะไรวะ ปาดหน้าเค้กนี่ไงเมสซี่โอ้โหยิงครบหรือเปล่าเนี่ยยิงครบกันหรือยังครับเนี่ย เฮ้ยตอนแรกเหมือนตึงนะเหมือนจะตึงนะตอนแรกผมไม่ไหวนะ เออแต่พอแบบจูนให้แบบว่าเราตำนานที่คนไม่ใช้กันเนี่ย เออเข้าที่เข้าทางพวกเนี่ย
ผู้รักษาประตูก็คงจะโวย
เออก็โชว์ฟอร์มเฟี้ยวกันเลยเดียวเชียวนะ
ว่าเกิดอะไรขึ้น
โอ้ครึ่งแรกนี่ผมไม่ปัดเหงื่อนะผมแบบโอ้โหเชี่ยตึงเกิน
ครับจังหวะนี้
เออ
ตอนนี้
แต่พอพี่ๆเขาแบบว่าได้วอร์มแล้วอะไรกันแล้วนะ
ไปแล้วนะครับ
ยืดเส้นยืดสายก็
และก็ไม่แน่
ไม่เท่าไหร่นะ
จะเป็นประตูขาดเกมเลยก็ว่าได้
เออผมนี่ก็ เออเฮ้ย เฮ้ยนี่ไง <laughs> จริงๆเอาพวกซีดานเน็ตเวดอะไรมาแบก ถ้าเอาทั้งทีมนี่ชิบหายนะ นักเตะที่คนไม่ใช้อะไรเงี้ย <laughs> เฮ้ย
เมสซี่
เฮ้ยไปเลย เฮ้ยไปเลย เฮ้ยไปเลยเฮ้ยเบรกไม่ลงโอ้โหนิดเดียว ไอ้สัส โอ้ปิโลปิโลเอาหน่อยปิโล
บาสเตียนชไวน์สไตเกอร์
นี่ไงนี่ตัวแบกของจริง
ลูกากู
เฮ้ย เฮ้ยเอาเอาเอา พี่ทำไร พี่พี่ทำไร
โรเมลูลูกากูทำได้ครับ
บัวเต็งทำไร เอา เออนี่วิ่งฉีกวิ่งฉีก โอ้เต็งวิ่งฉีกอยู่ดีก็วิ่งฉีก อะไรวะ งงเลยเหี้ย
อเล็กซ์วิเชล
มาแล้ว เมสซี่อีกลูก เฮ้ย นี่ไงได้บอล เฮ้ยจังหวะนี้ปั่นเฮ้ยโอ้โหลูกปั่นนี่บอกได้เลยว่าเมสซี่นี่ ไว้ใจได้ไว้ใจได้เมสซี่โห ดีใจดีใจเลย นอนพักก่อนนอนพักก่อนนะ นอนพักแป๊บ โอ้โหปั่นแม่งโคตรพ่อคุณแม่ปั่นเฮ้ย
ผมต้องบอกว่า
ปั่นดีจริง
เหนือกว่ากันเยอะจริงๆครับ
โอ้
ทีมที่พยายามเดินหน้าบุก
ปั่นราคาเมสซี่เหรอ
ให้มากขึ้น
ปั่นราคาเมสซี่กับโรนัลโด้นะโอ้ยชิบหาย เบียดนี่นี่นี่ตัวตัวแบกตัวแบกตัวแบกของจริง <laughs> ถ้าไม่มีนี่โดนหลายลูกแล้ว นะฮะ
บาสเตียนชวานสไตเกอร์เป็นคนไป
นักเตะที่ขาดไม่ได้ อะไรล่ะม้วนหนีไปทีนี้ โอ้เนี่ยไงเรียบร้อยเป็นไงก็ได้อยู่นะเมสซี่ยิงเฮ้ยเฮ้ยนี่เมสซี่ยิงกี่ลูกวะเนี่ย เฮ้ยเอาบอลกลับบ้านแล้วเหรอ โอ้โหนี่ไงนี่ไง โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยโกกูโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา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  ใจเย็นพี่ อะไรวะเนี่ย ถึงซีดานเลย ผ่านไปสวย สวย สวย นี่แหละใส่เลยผ่านสอดไปยิงไป เรียบร้อยโอ้โหแทงแบบแฟรงค์ลัมพาร์ดยิงไกลเลยบอกเลย เรียบร้อย เปเล่ยิงลูกแบบมุมแบบนี้แบบโคตรดีนะบอกเลยนะ เปเล่สวยโคตร เปเล่บอลลงเปเล่ยิงเลย ยิงซับไปดีโอ้โหบอลเล่อย่างงาม อุ้ยบังไม่ได้หรอ
ของเขาเลยครับ
เมื่อกี้ผมบังเหลี่ยมจริงแล้วนะเหลี่ยมเนี้ย ดูดิ อ๋อยิงลอดขาไอ้สัตว์กูบังเต็มๆแหละ ไอ้เหี้ย ยิงลอดขาโอ้เจริญ